โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะ หลายๆคนยังชื่นชอบในช่วงเวลานี้เพราะอยากได้เมนูแปลกๆใหม่ๆหรือว่าเทคนิคในการปรุงอาหารที่เป็นพิเศษนะคะซึ่งในแต่ละสถาบันก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันไปวันนี้เราก็ยังกลับมาอยู่ที่โรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตค่ะอยู่ที่ศูนย์ฝึกปฏิบัติการอาหารนานาชาตินั่นเองนะคะเมื่อตอนปีใหม่มาเรียนรู้วิธีการทำข้าวอบเผือกธัญพืชกันไปแล้ววันนี้อยากได้ทานของพวกกับแกล้มกันบ้างดีกว่านะอาจจะเรียกว่ารับวัน ยังมีควันหลงจากงานปีใหม่หลงเหลืออยู่นะบางที่ก็ยังจะฉลองต่อเนื่องกันมาทั้งสัปดาห์เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเมนูอาหารเอาไว้บริการให้เพื่อนๆที่จะมาทานอาหารปาร์ตี้กันที่บ้านเราได้เหมือนกันนะคะวันนี้จะให้อาจารย์พันนิพามีมานะหรือว่าอาจารย์น้ำฝนท่านเดิมนี่แหละมาช่วยแนะนำเมนูเป็นอาหารทานเล่นที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะสวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้อยากได้ทานอะไรแบบเอ่อทานแล้วสดชื่นสดชื่นมีอะไรแนะนำบ้างเอ่ยคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นในทำทำในเมนูของเอ่อยำเห็ดรวมกุ้งค่ะ เป็นเมนูแซ่บๆใช่ค่ะ
ยำอ๋อ อ๋อแซ่บๆดีอาจารย์คือแปลว่าทานเป็นของว่างก็ได้นะหรือว่าจะมาเอ่อเป็นของทานเล่นทานคู่กับเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้ก็ได้นะหรือทานแก้ตัดเลี่ยนเนอะวันนี้จะเป็นเห็ดอะไรบ้างคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้จะใช้ในส่วนของเอ่อเห็ดออรินจินะคะ ทั้งสีดำแล้วก็สีขาวเลยค่ะ แล้วก็เป็นเห็ดหูหนู
อ๋อ
แล้วก็เป็นเห็ดเห็ดหูหนูขาวที่เป็น
อ๋อ
เห็ดแห้งค่ะ แต่เราแช่น้ำมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีเห็ดเข็มทองอีกอันนี้เป็นโปรตีนจากเห็ด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เนื้อสัตว์จะเป็นหมูหมูบดนะคะ แล้วก็เป็นกุ้งค่ะ
อ่าเป็นหมูอนามัยบดแล้วก็เป็นกุ้งเครื่องปรุงของเราก็มี
มีน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ แล้วก็มีน้ำกระเทียมดองเข้ามาด้วย
แล้วก็มีพริกขี้หนู
ค่ะ
ซอยซอยละเอียดนะคะอ่าอ่ะมีอะไรอีกคะหอมใหญ่
แล้วก็มีหอมใหญ่ค่ะแล้วก็ขึ้นช่าย แล้วก็
อ่า
มะเขือเทศเชอรี่ค่ะ
อ่าละเรียกว่าจริงๆแล้วก็เครื่องปรุงไม่ได้ซับซ้อนนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าวิธีการทำซับซ้อนไหมคะอาจารย์
ไม่ค่ะ ไม่ยากเลยเดี๋ยวเริ่มเลยไหมคะ
อ่ะทำยังไงลุยเลยค่ะลุยเลย
ลุยเลย เดี๋ยวจะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ
อ่าน้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว
เราจะลวกทุกอย่างเลย ก็จะใส่เห็ดหูหนูลงไปเลยค่ะ
เห็ดหูหนูตามไป เห็ดหูหนูดำต่อด้วยเห็ดหูหนูขาว
เห็ดหูหนูขาว ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผสมน้ำยำเลยก็ได้ค่ะ
อ่าน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวลงก่อน
น้ำตาลมะพร้าว เสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ
เรียบร้อย ค่ะใส่หมูไป
ใส่กุ้ง
สวยงามน่ารับประทานมากมายนะคะและนี่คือยำเห็ดห้าสหายกับสองเกลอ <laughs> ฝีมือของอาจารย์น้ำฝนค่ะอาจารย์พันนิพามีมานะนะคะจากศูนย์ฝึกปฏิบัติการอาหารนานาชาติโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตนั่นเองขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะอาจารย์น้ำฝนน่ารักมากน่าทานมากมายเดี๋ยวต้องไปทำกลางวันนี้แน่นอนทีเดียวนะคะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้วนะคะวันอาทิตย์เราจะพบกันเช้าๆแบบนี้เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกายทางใจและนี่แหละมีเมนูดีๆมาฝากแน่นอนวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์น้ำฝนดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้า ฟอร์มาลีนในอาหารสังเกตและหลีกเลี่ยงอย่างไร พร้อมเมนูต้มกะทิใบเหลียง ห้ามพลาดนะคะ